สวัสดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกมที่หลายๆคนรักก็คือเกมของ Honkai Star Rail นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด แบนเนอร์ใหม่ ซึ่งก็ขอใช้ฉากนี้เป็นฉากหลังเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่ ผมสู้ครั้งสุดท้าย <laughs> ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ แล้วก็แบบว่าได้เก็บ พวกตั๋วกับเพชรไว้นิดหน่อยที่เขาให้มาเรื่อยๆนะครับ เพราะไม่ได้เล่นน่าจะ สี่ห้า เดือนแล้วมั้ง นั่นก็คือ Sunday นะครับ ก็ผมไม่ได้เช็คไอ้นี่เลยนะ เพราะว่าอย่างไอ้เกมนี้มันยังไม่ได้มีระบบเช็คว่า ค่า pity มันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ต้องเปิดอีกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะ ผมขี้เกียจไปดูใน ตัว record แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เก็บไว้ บันทึกมันหายไปหมดแล้วนะฮะ ไม่ได้เล่นนานเกินนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ เปิดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอทำแบบไอ้นี่ก่อน ก็คือเปิดทีละอัน ในสิบ roll แรกแล้วกัน เพราะว่า ไอ้เผื่อได้ดวงนะครับ ก็มาเดี๋ยวเริ่มกันที่สิบ roll แรกแบบอ่าหนึ่งหมุนก่อนดีกว่าไป แต่ก่อนหน้านี้นี่ต้องบอกก่อนนะว่าผมได้ไอ้ hard pity ของตัวแรปป้าไปแล้วอะ ตอนแบบว่ามาหมุนเล่นแบบ ในช่วง patch ก่อนๆ นั่นก็แสดงว่าผมก็คงอยู่ในระดับที่ ต้อง ต้องเจอ ห้าสิบห้าสิบ แบบไม่ชนะก็แพ้ก่อน มันจะไม่เป็น hard pity นะครับ เป็น soft pity ก่อน รู้สึกว่าสองอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคสามก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น สี่ ก็เก็บไว้ประมาณนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เก็บไว้เยอะนะครับ เพราะในสี่เดือนมานี้ก็ไม่ได้เล่นเลยนะ สามสี่ เดือนนี้ เข้ามาในช่วงหลังๆเนี่ย ช่วงตอนที่มันกลับ comeback แล้วมีพวก รางวัลอะไรให้พวกเนี้ย ผมก็กลับมาบ้าง แบบว่ากลับมาเล่นทำ quest แล้วก็ เปิดไอ้พวก ไอ้ใช้ไอ้ค่าไอ้ที่เขาให้มา มันเต็มไง มันมีอยู่ต้อง สองพันสี่ร้อย นะครับ ผมเปิดไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้เจ็ดใช่ไหมเจ็ดนี่หกแล้วมั้ง อ่ะเจ็ด ผมไม่ได้นับกันแบบว่า เอ่อเป็นตัวเลขแบบชัดๆนะ เพราะว่าแบบ มันไม่ได้เยอะอะไรมาก แปด เก้า ไม่รู้เก้าหรือสิบ สิบน่าจะสิบ คืออย่างชัวร์ๆก็คือได้แค่ตัวเดียว ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนด้วย ไม่ใช่ pity แบบ hard pity ซะด้วย อันนี้น่าจะเป็นสี่ดาวปะไม่ใช่ สี่ดาวกับ สามกับสี่นี่แยกออกยากมากเลย เสียงเพลงจริงมันก็ต่างกันนะ แต่ฟังไม่ค่อยออกอ่ะ โอเค ทิงยุน คนตายที่เกิดใหม่นะฮะ นี่จะยี่สิบโลแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยเอาจริงๆแล้ว ไอ้จริงๆเออทำไมเราไม่ไปหมุนแบบเป็นไอ้นี่เลยวะไม่เป็นไรหมุนไป <laughs> จนจนมันครบรอบก่อนแล้วกัน อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวครบให้ถึงเจ็ดก่อนแล้วกันนะจะได้แบบ เท่าที่จำได้มันหมุนไปประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคขาดอีกอันนึง อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็นสิบโลแล้ว แต่เอฟเฟกต์มันดูออกง่ายเวลาเป็นห้าดาว โอเคไป สิบ โล นี่น่าจะเป็นสามสิบแล้วมั้ง ไม่ได้อะไรเลย ดูก่อนว่าแบบว่าได้ตัวไหนบ้าง The more welcomes you มันไม่เคยได้นะไอ้ไลท์โคนอันนี้ โหยได้อันเดียวซะด้วย อันนี้นี่คือแบบ มินิมัมเลย เอสามสิบแล้วใช่ไหมน่าจะสี่สิบแล้วต่อไป ยังไม่ได้ น่าจะน่าจะค่อนข้างจะ ไปจนถึงเก้าสิบเลยมั้งเนี่ยดูจากลักษณะ ดีไม่ดีเปิดไม่ถึงเก้าสิบด้วยซ้ำ โอ้โหแม่ง มาว่าอะไรเลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันเนี้ย ให้ไลท์โคนมาซะยังดีกว่า อ๋อ ได้ Light Cone free to play เป็น Erudition เหรออ้าว เดี๋ยวนะ ลืมไม่ได้ดูเลยว่า Sunday ปกติเป็น Sunday เป็น ไอ้นี่ อ๋อเป็น Harmony เนี่ยใช้ไม่ได้ โอ้ยเปิดได้แค่อีกแค่เท่าไหร่เอง ประมาณสามสิบเอง ดีไม่ดีไม่ถึงเก้าสิบด้วยซ้ำเนี่ย ไอ้ยา นี่หนักอยู่เหมือนกันเนี่ย นี่ขนาดกลับมาเล่นแบบว่ากลับมาเปิดเล่นๆนี่ยังทำกันขนาดนี้ ได้แบบมินิมัมมาก โอ้ทิ้งชุดอีกแล้ว เออ แต่ละตัว rate up หน้าตู้นี่ อ๋อมันเป็นตัวโหแบบ rate up หน้าตู้นี่คือแบบ คือตั้งจะใช้ได้น่าจะแค่ตัวตัวกลางตัวเดียวผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยครับแม่งไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะ โอ้โหยังไม่ได้เลย คือน้อยให้ early แล้วก็มีแบบว่าเก็บไว้เปิดเล่นแบบประมาณอีกสามสี่เดือนหน้าก็ได้อะ ไม่ยอมจะมีแบบว่าโผล่มาให้เลย โอ้ ชื่ออะไรวะไอ เมสหรือโมสหรืออะไรนะที่ มีประเด็นเรื่อง ของทางฝั่งนักพากย์อังกฤษอยู่ เอ๊ะน่าจะเปิดได้แค่ครั้งเดียว <laughs> คงไม่ได้เพิ่มคงคงไม่ครบสิบโลแล้วต่อไป เสร็จไปโอ้ยไม่ได้อีก หนักว่ะ ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยแบบว่า คือต้องต้องพูดตรงๆนะผมเจ็บใจกับไอ้ Star Rail ค่อนข้างเยอะ ในตอนที่ผมเลิกเล่นนะไม่งั้นผมไม่ <coughs> ผมไม่เลิกเล่นหรอก เพราะว่า แม่ง หลังๆนี่คือซวยซวยเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบว่าแบบไม่ค่อยได้แบบ early อ่ะนะฮะ โอเคเหลืออะไรอีกไหมไม่น่าจะเหลือแล้วเพราะว่า ผมไอ้นี่หมดละเปิดไปหมดละไอ้พวกนี้ก็ซื้อไปตั้งแต่ต้นเดือนโอเค น่าจะเหลือแค่เนี้ย โอเคเหลือแค่นี้ละ ไม่ถึงเก้าสิบโลด้วยซ้ำมั้งเนี่ยอ้าวถึงเหรออาจจะถึงก็ได้ แต่นี่ซอฟพิตี้นะครับ ได้มาก็ใช่ว่าจะเล่นนะเอาจริงๆฮาร์โมนีหรือเปล่ามึง โอ้หนึ่ง อู้ สอง โอเค โอเคชนะชนะซอฟพิตี้อ่ะ เกือบไปแล้วมึง แต่เล่นกูหมดเกลี้ยงเลย ห้า โอเคอันนี้ตัวเป็นปกติละ หก เจ็ด แปด <laughs> โอเคเอา เอาเศษมันก็ได้ เก้า สิบโอเค เอาไม่ใช่เลยสิบเหรอ โอเค ก็ถือว่ายัง ยังยังพอมีดวงแต่แต่เล่นเล่นเล่นหมดเลย หมดหลอดเลย <laughs> โอเค ไหน เดี๋ยวก่อนไปเช็คดูกันหน่อยว่า Sunday อยู่ไหนว่าอ๋ออยู่นี่ ใช้อะไรบ้างเนี่ยโห แล้วไม่มีแบบ ไม่มีของไม่มีอะไรเลย นี่ต้องไปเล่นแบบ story ใหม่หมดเลยอันเนี้ย อ๋อ นี่ชิง ชิงเช ชิง ชิงชุย ชิงชุย ตอนแรกจะเรียก ตอนแรกจะเรียกชิงยีเพราะจำได้ว่าชื่อขึ้นต้นด้วยชิง โอเค ก็ดูดีครับสำหรับ อ่า Sunday นะ เดี๋ยวผมขอเปิดไอ้นี่หน่อยดีกว่า เอามาอยู่ในทีมเดินเล่นหน่อย เอาไปสิ เวลหนึ่งอะ ให้พี่น้องเขาอยู่ด้วยกันหน่อย
How long has it been since we performed together? I missed this.
ว้าวพ่อหนุ่มนะฮะ ตัวนี้น้องสาว เอาเรื่องอยู่ โอเค เดี๋ยวต้องไปหาทรัพยากรเนี่ย มีกำลังใจกลับมาเล่นนิดนึงละนะฮะ แต่ไม่รู้จะเล่นหรือเปล่านี่ก็ไม่ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่ง อาจจะไม่ได้แบบว่ามาเล่นไลฟ์อะไรให้ดูหรอกนะฮะ ก็แต่ถ้าเกิดว่าสนใจไงบอกได้นะครับ ก็ไว้เจอใหม่ในคราวหน้าครับสำหรับในการเปิดกาชาหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆจากทางช่องนะครับ อันนี้ทำเล่นๆเนาะก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ